คุณผู้ชมคะนอกจากกิจกรรมต่างๆที่เราได้เห็นไปแล้วนั้นนะคะทางคณะนักศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรธรรมาภิบาลทางการแพทย์สำหรับผู้บริหารระดับสูงรุ่นที่เก้ายังได้เดินทางไปยังโรงเรียนวัดหงส์รัตนารามราชวรวิหารค่ะเพื่อที่จะไปมอบอุปกรณ์ทางการศึกษาเครื่องกีฬาให้กับน้องๆนักเรียนแล้วก็ยังได้มอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์แต่ว่ามีคุณธรรมแล้วก็มีความประพฤติที่ดีอีกด้วยค่ะและเราก็ได้เห็นโครงการดีๆของนักศึกษาคณะนักศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรธรรมาภิบาลทางการแพทย์สำหรับผู้บริหารระดับสูงรุ่นที่รุ่นนี้ไปแล้วนะคะตอนนี้เนี่ยหลายๆคนก็รู้ว่าโครงการดีๆมันเป็นส่วนหนึ่งของหลักสูตรแหละแต่โครงการเหล่านี้มันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรความเป็นมาเป็นไปเป็นอย่างไรและมีความร่วมมือกับหน่วยงานไหนบ้างจะพาไปดูกันเลยค่ะ
ครับ
หลักสูตรนี้ชื่อว่าหลักสูตรประกาศนียบัตรธรรมาภิบาลทางการแพทย์สำหรับผู้บริหารระดับสูงครับเป็นหลักสูตรร่วมระหว่างแพทยสภากับสถาบันพระปกเกล้าเกิดขึ้นมาปีนี้เป็นปีที่เก้าแล้วนะครับโดยที่มีวัตถุประสงค์ตั้งต้นก็คือเพื่อเป็นการ รวบรวมผู้ที่มี การทำงานร่วมกันในวงการแพทย์ทั้งหมดนะครับเข้ามาเรียนรู้ร่วมกันโดยเฉพาะผู้บริหารเพื่อให้เกิดการพัฒนาแก้ปัญหาวงการแพทย์ไทยเป็นในทิศทางเดียวกันครับ โดยหลักสูตรนั้นจะประกอบไปด้วยสองส่วนด้วยกันครับส่วนที่หนึ่งคือบุคลากรทางการแพทย์ซึ่งมาจากห้ากระทรวงนะครับที่เป็นข้าราชการบวกกับเอกชนครับนั่นคือมาจากกระทรวงศึกษาธิการคืออาจารย์แพทย์ที่อยู่ในโรงเรียนแพทย์นะครับจุฬารามาศิริราชกลุ่มที่มาจากกระทรวงสาธารณสุขที่ดูแลประชาชนที่อยู่ในต่างจังหวัดมีในทุกจังหวัดทุกอำเภอเป็นโรงพยาบาลต่างๆครับ ที่มาจากโรงพยาบาลภาครัฐนะครับที่เป็นสังกัดอื่นได้แก่โรงพยาบาลตำรวจโรงพยาบาลทหารบกเรืออากาศโรงพยาบาลกรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็โรงพยาบาลรัฐวิสาหกิจอื่นๆนะครับสุดท้ายก็คือโรงพยาบาลเอกชนนั่นคือกลุ่มของฝ่ายของแพทย์นะครับกลุ่มที่สองที่สำคัญนะครับก็คือเราเรียกว่า non-med หรือฝ่ายสนับสนุนการแพทย์หรือฝ่ายผู้บริหารที่ไม่ใช่แพทย์นะครับก็จะมาจากภาครัฐและภาคเอกชนครับทั้งหมดนี้จะมาเรียนรู้ร่วมกันถึงกลไกระบบ บริหารของวงการแพทย์ไทยระบบสาธารณสุขไทยซึ่งขับเคลื่อนประชาชนหกสิบแปดล้านคนให้มีสุขภาพดีตั้งแต่เกิดไปจนถึง จากไปนะครับในหลักสูตรนี้นะครับเมื่อเมื่อมาเรียนเนี่ยครับเราเกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับซึ่งซึ่งเราคิดว่าเราใช้หลักการในการที่ดำเนินการตาม พระองค์ท่านก็คือเข้าใจเข้าถึงพัฒนานะครับและเสียสละครับเข้าใจคือทุกท่านจะเข้ามาเรียนรู้ข้อมูลต่างๆวงการแพทย์ทุก segment ในห้องเรียนเข้าถึงคือเราจะมีการจัดไปดูงานครับให้ไปเห็นว่าสถานที่จริงเป็นยังไง ผู้ป่วยอยู่ยังไงอยู่ที่ไหนอยู่ในจังหวัดในกรุงเทพในในที่กันดารห่างไกลเป็นอย่างไรนะครับพัฒนาคือจะมาทำงานวิจัยครับโดยที่จะมีการทำวิจัยปีละสิบเรื่องนะครับเพื่อเสนอต่อรัฐบาลเสนอต่อผู้เกี่ยวข้องเพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาโดยผู้ที่วิจัยนั้นเป็นผู้บริหารตัวจริงมาทำเองครับ เมื่อเรียนจบแล้วนะครับพวกเราก็ตั้งใจว่าเราอยากจะทำถวายพระองค์ท่านโครงการนี้ก็จึงคิดว่าเราจะมารวมกันและไปดูแลคนไข้โดยใช้คำว่าโครงการหน่วยแพทย์อาสาเฉพาะทางร่วมใจเฉลิมพระเกียรติเป็นโครงการที่หนึ่งครับ คำว่าแพทย์อาสาคือทุกคนที่มามาโดยเสียสละนะครับโดยไม่มีค่าตอบแทนใดๆมาช่วยกันรักษาคนไข้นะครับเฉพาะทางแปลว่าเราเนี่ยจะมาโดยอาศัยเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับร่วมใจแปลว่ามาจากหลายหน่วยงานครับเฉลิมพระเกียรติก็คือทำถวายพระองค์ท่านซึ่งเราเกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่เก้าครับทั้งหมดนี้ก็เป็นโครงการที่เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ปัจจุบันเนี่ยก็เป็นปีที่เก้าครับ
หลักสูตรปธพรุ่นที่เก้านะฮะปีนี้ก็เป็นปีที่เก้าที่ที่เปิดหลักสูตรนี้มานะครับในหลักสูตรของรุ่นที่เก้าเนี่ยก็มีกิจกรรมหลายอย่างนะครับกิจกรรมหลักๆก็จะมีอยู่สามอย่าง คือหนึ่งก็เป็นกิจกรรมที่วัดหงส์รัตนารามนะฮะซึ่งเป็นกิจกรรมที่ทำถวายให้กับสมเด็จพระสังฆราชนะครับนอกจาก โครงการของวัดหงส์รัตนารามแล้วเนี่ย เราก็จะมีโครงการไปตรวจนะฮะออกหน่วยแพทย์เฉพาะทางแพทย์อาสาเฉพาะทางนะครับที่โรงพยาบาลนครปฐมนะฮะซึ่งก็จะจัดในเดือนเมษายนนะครับวันที่สิบแปดเมษายนหลังจากโครงการนครปฐมแล้วเนี่ยเราก็จะมีโครงการที่จังหวัดราชบุรีนะฮะ ราชบุรีเนี่ยเป็นโครงการใหญ่นะฮะเราจะจัดไม่ใช่ไม่ใช่ว่าจัดครั้งเดียวละคราวนี้เราจะจัดตั้งแต่วันที่เก้าพฤษภาคมนะครับจนกระทั่งถึงเดือนตุลาคมเนี่ยนะฮะพฤษภามิถุนากรกฎาคมสิงหากันยาตุลาเนี่ย ประมาณ ห้าหก เดือนเนี่ยก็จะมีการ ทำอย่างต่อเนื่อง ซึ่งการทำต่อเนื่องเนี่ยก็จะมีการวางแผนระยะยาวไม่ว่าจะเป็นการตรวจเช็ค สุขภาพของของคนในจังหวัดทั้งหมดอย่างเช่นมีแผนว่าจะทำรถเอ็กซเรย์นะออกไปตรวจ เอ็กซเรย์ปอดนะฮะของประชาชนในจังหวัดเนี่ยประมาณ ห้าหมื่น คนนะรวมถึง ในการที่จะเข้าไปรักษาโรคหลายๆเรื่องที่จังหวัดราชบุรียังขาดอยู่แล้วก็เรามีการตั้งเป้าว่าในปีนี้เนี่ยก็คิดว่าอยากจะมีตัวเลขที่จะดูแลคนไข้ที่จังหวัดราชบุรีเนี่ยไม่ต่ำกว่าประมาณ แปดหมื่น คนนะครับเนื่องจากหลักสูตรของเราเนี่ยแพทย์ที่มาเรียนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแพทย์เฉพาะทางแล้วก็ผู้บริหารของโรงพยาบาลต่างๆรวมถึงภาคเอกชนและภาครัฐเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นจะเกิดความร่วมมือร่วมใจกันฮะไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์นะฮะบุคลากรแล้วก็เทคโนโลยีต่างๆ
เราก็มีการให้บริการอยู่หลายส่วนนะครับ ส่วนแรกเป็นการให้ตรวจบริการสุขภาพทั่วไป ส่วนที่สองนี่เป็นการตรวจรักษาโรคเฉพาะทางนะครับ แล้วก็ส่วนที่สามนี่คือบริการอื่นๆสำหรับส่วนแรกนะครับ การตรวจ สุขภาพทั่วไปเนี่ยเราจะให้บริการทั้งการตรวจเอ็กซเรย์ปอด คลื่นไฟฟ้าหัวใจ การตรวจเลือดปัสสาวะนะครับ เพื่อดูความผิดปกตินะฮะ มีการตรวจมวลในร่างกายด้วยนะครับ ในส่วนที่สองนะครับ การให้การรักษาโรคเฉพาะทางทั่วไปเนี่ยเราให้บริการในหลายคลินิกนะครับ มีทั้งโรคผิวหนังนะครับ โรคกระดูกและข้อ โรคทางตา โรคทางหูคอจมูก รวมถึงบริการทางทันตกรรมด้วย ซึ่งส่วนนี้ก็จะค้นหาผู้ที่มีความเจ็บป่วยนะครับ ในกลุ่มพระภิกษุสงฆ์ที่มารับบริการเพื่อให้การรักษาดูแลอย่างถูกต้อง รวมถึงอาจจะให้คำแนะนำหรือแม้แต่การส่งต่อไปรักษาอย่างถูกต้องครับ ส่วนที่สามเป็นบริการอื่นๆเนี่ยในกลุ่มนักศึกษาเรานะครับ ก็มีความหวังดีนะครับ ต้องการเผยแพร่ความรู้ทั่วไปที่จำเป็นด้วย ตัวอย่างเช่นมีการสอนการทำกู้ชีพนะฮะหรือ ซี พี อาร์ และอีกบริการหนึ่งที่น่าสนใจคือเรามีการบริการดูแลเรื่องสัตว์นะฮะมีคลินิกสัตว์ด้วยที่จะให้วัคซีนหรือตรวจรักษาโรคพื้นฐานให้กับชุมชนในบริเวณใกล้เคียงกับวัดด้วยนะครับ
ในส่วนของบุคลากรที่ไม่ใช่แพทย์นะครับที่มาจากภาคเอกชนและก็ภาคราชการ การมาเข้าร่วมอบรมในหลักสูตรนี้เนี่ยนอกจากจะได้ประสบการณ์เรียนรู้ในวิชาการต่างๆนะครับในห้องบรรยาย และก็แลกเปลี่ยนความรู้ในหลายๆด้านกับบุคลากรทางการแพทย์ เราก็มีส่วนนะครับในการออกค่าย อาสาแพทย์อาสาตามที่กำหนดไว้และก็มีส่วนสนับสนุน ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่ดีที่เรามีโอกาสได้เรียนรู้กิจกรรมทางการแพทย์ ซึ่งประสบการณ์นี้เราสามารถนำไปใช้ในวิชาชีพของเรา แล้วก็เป็น สะพานเชื่อมระหว่างบุคลากรที่ไม่ใช่แพทย์กับกลุ่มแพทย์ในประเทศไทยนะครับ ในการทำจิตอาสากิจกรรมต่างๆต่อไปนะครับผม
การออกหน่วยเนี่ยก็เป็นอีกแรงเสริมหนึ่งนะครับสำหรับโรคบางอย่าง ซึ่งอาจจะต้องมาค้นหา ในผู้ป่วยบางท่านอาจจะไม่ได้ตระหนักถึงนะฮะซึ่งก็เป็นการเสริมนะทำให้การค้นหาโรคเนี่ยเป็นไปอย่าง มีประสิทธิภาพมากขึ้น หรืออันที่สองเนี่ยเราก็มีอาจารย์แพทย์ด้วยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้วยมาถึงพื้นที่เลยเนี่ยก็อาจจะทำให้คำแนะนำเนี่ยเป็นประโยชน์ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ โดยเฉพาะในกลุ่มชุมชนนะที่อาจจะเข้าถึงการรักษาพยาบาลไม่ได้ ไม่ทั่วถึงนะครับ ก็เป็นการเสริมกับ ระบบบริการสาธารณสุขที่มีอยู่เป็นพื้นฐานอยู่แล้ว ก็คาดหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับพระภิกษุสงฆ์และก็ชุมชนในบริเวณใกล้เคียงครับ
และนี่ก็คืออีกหนึ่งหลักสูตรดีๆนะครับที่เกิดขึ้นจากความร่วมมือของหน่วยงานต่างๆครับที่มีการยกระดับแล้วก็พัฒนาด้านสาธารณสุขของไทยอีกหนึ่งหลักสูตรด้วยนะครับ